สวัสดีผู้ชมนะครับกับ stevekung นะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับไอ้ Test Survival กันต่อนะ แป๊บหนึ่งห้ามเออเลยนะ โอเค มันค่อนข้างที่จะ lag นิดนึงนะ particle ทั้ง300กัน <laughs> อุตส่าห์ลดแล้วเนี่ย โอเค ข้างนอกตอนนี้ผมแก้ฝนได้แล้วนะ แล้วก็กำลังจะมืดด้วย เฮ้อ ก่อนหน้านี้นะ ฝน มัน bug มันไม่มีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เศษ อะไรวะ splash มันอะแปลภาษาไทยไงดีวะ <laughs> ไม่รู้นะ ก็แก้เรียบร้อยนะ แล้วก็ map นั้นก็พังไปเลยนะ แบบมีฝนอะแต่มันไม่มี particle ทั้งที่แก้แล้วนะ โอเค เฮ้ยแบลลี่สวัสดี มาอยู่อะไรตรงนี้ อันนี้ผมก็เล่น map ใหม่นะ เพราะว่าแก้ไม่ได้จริงๆ อยากได้ช็อกโกแลตอะตอนเนี้ย มันหาไม่เจออะช็อกโกแลตเอาไว้ ยังไงอะคือทำให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงอะ สัตว์เลี้ยงเล่นๆนะ เอ้าค่อนข้างที่จะ lag นิดนึงนะ เพราะว่าผมเล่นใน Eclipse Eclipse ก็คือแบบโปรแกรมที่ผมใช้ทำ mod นี่แหละ มาเล่นในนี้เลย อันนี้อะไรวะ โอนติน ไม่ใช่ <laughs> ผงโอนติน เพิ่มมาได้ไงเนี่ย อันนี้อะไรวะ ไม่ถึง แวบ อะไรนะ บล็อกเลยนะ ช็อกโกแลตเหรอ เมื่อกี้เห็นแบบ เก็บช็อกโกแลตแป๊บนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไป tame ให้กับไอ้เจ้าอะไรตัวอะไรนะ มันไม่ถึงอ่ะ เอ๊ะหายไปเลย เอ้ย ฝนตกมีดาว ยังไม่ได้แบบทำให้มันดีๆเลย ไม่เป็นไร รอตอนมืดมันยังไม่มืด 100% นะ ตอนนี้รอไปก่อน มีสตรอเบอรี่ด้วยเก็บ โอเคมา อันนี้ก็มาเกิด เอาจริงๆมาเกิดในแคนดี้แลนด์นะฮะ เป็นอะไรที่โคตรโชคดีเลย อันนี้ก็ไปเก็บเยลลี่บล็อกมานิดนึง เป็นเยลลี่บล็อกแบบยัง bug อยู่อ่ะ คือเวลาตกจากที่สูงไม่รู้ทำไมบางครั้งมันไม่ได้ มันไม่เด้งอ่ะ ดึง อ้าว ทีนี้เสือกเด้ง คืออะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะอยู่ใน Underground Series แล้วนะ เพราะว่ามันมืดนะ แล้วก็บวกหาอะไรนะ spawner ยังไม่เจอนะ คือดาวนี้เป็นอะไรไม่รู้ เพราะว่ามันยังไงอะ หา spawner ไม่เจออะ เอ้ย ไม่ใช่หมายถึงว่าหาพวกม็อบที่เกิดตามธรรมชาติไม่เจออะ ไม่รู้เป็นเพราะ slime หรือเปล่าเนี่ย ได้ยินเสียงจอบแจ๊บอยู่เนี่ย โอเค ตอนนี้ดาวผมก็ได้เพิ่มไอ้แร่ที่มันขาดขาดหายหายไปนะ มีทั้ง ซิลิคอน มีแร่ทอง แร่อะไรอีกว่า emerald นะ emerald นี่จำเป็นหรือเปล่าไม่รู้เพิ่มมาก่อนนะ <laughs> แล้วก็แร่ไอ้ diamond ธรรมดานะ มันอยู่แถวเนี้ย ได้ยินเสียงอยู่อะ slime ในเวอร์ชัน 1.8 นะ ก็จะมีสลามที่สามารถเลี้ยงเป็นทำเป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยอ๋อ แต่ทำ AI นี่ค่อนข้างที่จะกากพอสมควรเลย เพราะว่าทำไม่ได้ แบบทำให้มัน teleport มันเหมือนหมาไม่ได้นะ ทำไม่ได้จริง ขอบอกเลยเมื่อเช้า อุบิเหตุมากๆ ขอเล่าอะไรนิดนึง เมื่อเช้าผมกะจะลบ source code ของ 1.8.8 ออก เพราะว่า คือจะทำใหม่อ่ะ จะทำใหม่ หมายถึงว่าแบบจะลองแก้ error ใหม่อีกรอบนึงอย่างนี้ แล้ว ผมไม่รู้ไปอีท่าไหนอ่ะ แบบอยู่ดีก็ดันไปเข้า warp ไปเข้าโฟลเดอร์ของ mod ผมอ่ะ ของ 1.8 นะ แล้วก็ดันลบซอส ดีนะที่มันกู้มาได้บางส่วนนะ บางส่วนผมก็ต้องนั่งแก้ error เอง โอ้แบบ โคตรใจหายใจคว่ำ เอ้ย <laughs> บ่น เจอเหล็กแล้ว เหล็กนี่ผมว่า เดี๋ยวไปหา โฟนอสวิลเลจดีกว่า ผมก็จะให้ไอ้วิลเลจไอ้นั้นอ่ะ มันสามารถทำฟาร์ม iron golem ได้ ไม่รู้มันทำได้เปล่า แบบเป็น custom villager อย่างเงี้ย ขอให้ได้ทีเถอะ <laughs> จะมาทำ iron golem farm ถ้าทำบนดาวนี้ได้จะเป็นอะไรที่โคตรเมพเลย นะ แล้วก็ส่วนทำ mod นี่ยากไหม มันไม่ได้ยาก มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะทำนะ อย่างเช่น คือถ้าทำ mod เป็นอ่ะ อย่างน้อยก็ต้องแก้ bug เป็นบ้างเอา ต้องแก้เป็นด้วยนะ คืออย่างฝนเนี่ย ผมก็แก้เรียบร้อยแล้ว ส่วนไม้ที่มัน bug ไออันที่แล้วอ่ะ มัน <laughs> แก้เรียบร้อยนะ ผมลืมใส่ จำได้ว่าไม่ได้ลบนะ หรือว่าลบวะ ไม่รู้ลืม มันหายไปได้ไง ไม่รู้แบบ ยังไงอะ ข้อมูลมันนะ เมา สงสัยตอนทำนี่เมา ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสอนทำ mod เกี่ยวกับพวกดวงดาวอะไรนี่ดีไหม สอนทำ mod part 3 <laughs> ยังไม่ได้ทำสักทีเลย คือเอาตรงๆขี้เกียจนะ บวกกับตัวเองเป็นคนที่อธิบายเลย อะไรที่แบบไม่ค่อยแบบเนี้ย ไม่ค่อยทำให้คนอื่นเข้าใจ เมื่อไหร่ฐานหมด เยอะพอๆกับบนโลกนะ แล้วเอาง่ายๆคือไปก๊อปโค้ดของ <laughs> โลกมาเลยแหละ หวังว่าแร่คงจะพอต่อการแบบทำจรวดนะ <laughs> น่าจะพออยู่แล้วแหละ เพราะว่าคืออุ้ย ผมก็ใส่ไว้เยอะเหมือนกันนะ แบบให้มัน generate ไว้เยอะเหมือนกัน พอๆกับของโลกอะ การจะทำดาวแบบที่ยังไงอะสามารถอยู่อาศัยได้อย่างเงี้ย แบบคุณต้องกินแคปซูลก่อนเข้าดาวอย่างเงี้ย อันนั้นผมว่าก็เจ๋งดีนะ เดี๋ยวค่อยทำระบบทีหลังแล้วกัน อ๋อ พูดถึงมอสปีก ไม่รู้เหมือนกันทำไมคนถึงอยากทำกันจังเลย ผมก็รู้นะ โอเค เข้าใจว่า แม่งเท่ว่ะ อะไรอย่างงี้ น่าจะลองเปลี่ยนมาทำแนวอื่นมั่งนะฮะ อันนี้ผมก็อยากทำแนวอื่นเหมือนกันนะ ที่แบบไม่ใช่ดาวเงี้ย กูก็บ้าดาวเกิน ทำแบบพวกแนวเป็น เหมือน มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างอะไรอย่างงี้นะ เพราะจริงมอนี่ก็มีอยู่ 2-3 อันนะ ก็นั่นแหละ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หมายถึงว่ามันไม่ค่อยจะเจ๋งอะมันก็ธรรมดาธรรมดา ถ้าลงไปอีกนิดนึงจะเจอ ถ้าเจอไอ้ Underground Cavern นี่ สวรรค์ เพราะว่าแร่มันจะเยอะมากนะ จนเก็บไม่หมดอะ มันเยอะยังไงเดี๋ยวก็ เอาให้ดูแล้วกัน ว่าไปมันไป Nether ได้เปล่าวะ นั่นไง กูลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอะ โอ้ <laughs> แต่เสียดายอะ portal มันยังไงยังไงยังไงมันก็พากลับมาที่ Overworld อะ คิดหนักแฮะ เอาละ ผมเริ่มมา จุดนี้ได้ไงวะเนี่ย ที่แบบว่าคือไป Nether แล้วมันแวบกลับมา Overworld ตายละ หรือว่าทำไงดีวะ ผมต้องสร้างบล็อกขึ้นมาอันหนึ่งละ แบบช่วยพาไป Nether อย่างเงี้ย เยสน่าคิดเว้ย <laughs> ใช้ obsidian craft เป็นบล็อกอะไรประมาณนี้แหละ ลองคิดดูก่อน แล้วก็ให้มัน warp พากลับมาที่ โลกนะฮะ พัง จบ โอเค ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เพราะมัน ได้ยินเสียงสลามอ่ะ เดี๋ยวค่อยลงมาอีกรอบนึงแล้วกัน แวบนี่ มัน stack ได้ด้วย ไม่เหมือน mushroom stew ทำไมไม่ทำให้ stack ได้วะ <laughs> เป็นไอศครีมแบบอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ฝนยังไม่หยุดตกเลย ความจริงผมอยากจะนอนนะ แต่ เอ๊ะ ทดลองนอนดีไหมวะ เอาก็นอนได้นี่ save ไปก่อนนะ เป็น spawn point เชดสวยแต่ฝนตก <laughs> มันไม่ make sense สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยไปอันนี้ทีหลังแล้วกัน อ้าว หยุดพอดีเว้ย thank you <laughs> ผมไม่เจอม็อบอะไรที่มันแตกต่างจากนี้เลยอะ นี่สวยไหมอะง้อ มันก็สวยอยู่นะ มีไอ <laughs> พอดีไออะไรวะ ไอเขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยหันหน้ามาดิ เฮ้ยตัวแม่เหรอ ไม่ใช่ มันทำไมผมเห็นมันตัวใหญ่กว่าเดิมวะ ไม่รู้ ตัวมัชเมลโล่นี่แหละ อ่ะ คือไอ้ม็อบพวกเนี้ยผมได้ไอเดียมาจากหนังเรื่องนึง มันชื่อว่าอะไรนะ มหัศจรรย์ลูกชิ้นตกหรือเปล่า นี่ไงเจอละตัวหนึ่ง อยากเจอมานานแล้ว ลืมไปไม่ใช่ อุ้ย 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 อุ้ยหนีแล้ว ยอมจ้า มันวิ่งเร็วนะ เลือดเยอะด้วย เอ้ย ทำไมแอนิเมชันมันบั๊กวะ เอา ลืมไม่ใช่ 1.9 นี่หว่าเมาโหไอเราก็ดีเลย์ดาบไว้ โอเค นี่เยลลี่อะไรเนี่ย สลาม นะไอ อ่ะกลับเข้าเรื่องต่อ <laughs> ไอเนี่ยไอมาร์ชเมลโล่เนี่ยผมได้มาจากภาพยนตร์เรื่องนึงชื่อไอ มหัศจรรย์ลูกชิ้นตกผมก็เลยได้ไอเดียมาก็นั่งทำแม่งเลยแบบน่ารักอะไรเงี้ยเป็นมาร์ชเมลโล่อ่ะฉบับไมครับเงี้ยตัวเหลี่ยมๆแบบกลมๆดิกน่ารักน่ากินอะไรก็ว่าไป น่าจะเอาเยลลี่มานั่งกินด้วยก็ดี นะทุกอย่างนี่แดกได้หมดนะทั้งเค้กทั้งอะไรแต่ต้องมีเครื่องอันนั้นอ่ะเดี๋ยวผมก็ จะ ทำม็อบตัวหนึ่งที่มัน drop คริสตัลนะฮะแล้วก็ใช้คริสตัลนะฮะเป็นเชื้อเพลิง ค่อยว่ากันอีกทีนึง เมื่อกี้เจอซอมบี้มันเกิดน้อยมากอ่ะผมเจอแต่สลามอ่ะ ไม่รู้ว่าในคลิปตอนนี้คนเขาเห็นกันเปล่าไม่รู้นะ แต่เนี่ยโอ้โหท้องฟ้าแม่งสวยมากตรงนั้นเนี่ยมีเหมือนดวงจันทร์อะดวงจันทร์ชีสอะ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลย เนี่ยดวงจันทร์ชีสนะมันดูผมที่คิดไว้มันดูสวยอะ อุ้ยอุ้ยนิวคิปเปอร์ไอ้บ้าตกใจ นะไอ้แบรี่นี่ก็เหมือนกัน แหม เป็นสตรอเบอรี่มีชีวิต <laughs> ถ้าใครได้ดูหนังนะมันผมว่าสนุกนะมันก็ดูแบบเอ้ยแม่งเจ๋งอะไรเงี้ย อะไรมัน drop เต็มเลยเนี่ย โอ้โหเบอร์รี่เหรอ ไปไปเข้าบ้านดีกว่า จะไปหามงเหมืองอะไรก็ไม่ได้หาสักที ผมไม่แน่ใจตอนนี้กี่โมงนะเพราะว่า <coughs> นาฬิกาสำหรับในมิติเนี้ยมันบั๊ก นั่นแหละ ก็ไม่รู้จะแก้ยังไง ไม่มีอะไรช่างเถอะ <laughs> ปิดเถอะ นี่โอนตินบล็อก เป็นผง และสามารถค้าใหม่ได้ด้วย <laughs> แบบทั้งกินได้ทั้งเอาเป็นบล็อกตกแต่งอะไรเงี้ยผมว่าเอาไปกินดีกว่า แล้วก็เก็บไอ หินนี่ไว้เถอะมันเยอะแล้วอะ โอเคฮะอีกหนึ่งสาเหตุที่ผมรู้ละว่ามันทำไมถึงมีสลามอยู่ข้างล่างนี่เยอะแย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 ะเลย เจอ spawner slime นะน่าดูไอ้ที่มันหมุนๆนั่นแหละ แต่ลงไปข้างล่างจะเจออะไรไหม สลามไม่น่ากลัวหรอกแต่ไอ ไปแล้วเว้ย โอ้ยเยอะแยะเลยวิเจลลี่สลามด้วยเยส เนี่ยชอบเลย อ้อย FPS ตก งอ อุ้ย อ๋อ มันสปอนมาเรื่อยๆนะ ทำฟาร์มได้นะ อย่างนี้นะ โอเค ข้างล่างมีอะไรไหม ว้าว เลวิน ถ้าเป็น 1.8 นะ creeper มันตกลงมาตั้งนานละ เอ้ยพวกนี้นี่ <laughs> โอเค อันนี้ก็ <coughs> กินไปแล้วมัน เอ๊ะ มันเอาไปทำอะไรได้ ไม่ อะ จะอะ ปองตาย โอเค กลับมากันต่อ <coughs> เมื่อกี้ อุบิเหตุหน่อย จะกด E เพื่อเปิดไอ้ Inventory แค่นี้แม่งดับเลย <laughs> เกมดับเลย เนี่ยสาเหตุที่เล่นใน Eclipse ก็ คือมันดีอย่างเสียอย่างอะ แบบ อย่างสมมุติว่าเราเจอบั๊กปุ๊บเนี่ย เราก็แก้ได้เลยอย่างเงี้ย นั่นแหละ ไอ้ โอเค มีแร่อยู่ข้างบน ก็เจอ spawner อาหารเข้าแล้วนะ <laughs> แม่งโคตรแร มันไม่ได้แรหรอก มันเจออะ แบบง่ายๆ <laughs> ฟุกดีกว่า เยลลี่หลากสีมาก <laughs> มีกี่สีวะ ผมลืมเพิ่ม คนเพิ่มมาก็ลืมเลย ลืมเปิดดู แอปเปิลทอง เอามาแม่งหมดเลย ไอ้กล่องนี้เขาบอกเลย มันอันตรายอย่างหนึ่งคือ เวลาเราทุบอะไรมันเนี่ย มันจะสุ่ม ไอ้อะไรนะ เอาสลามพวกนี้ออกมานะ ฮัลโหล อุ้ย อุ้ย นี่แร่ แร่นี้ผมอยากได้ เป็น อุ้ย ทำไมมันเยอะจังเลยวะ โอ้โห มันศูนย์รวมอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ข้างหลังมีอะไรไหม ไม่เห็นอะไรเลย ผมไม่เจอตัวอะไรอย่างอื่นแล้วอะ นอกจากสลาม เพียบเลย อยู่ข้างบนเนี่ยนะ โอ้โห โอ้ย โชคดีอย่างหนึ่งคือเราเจอแร่เมื่อกี้นะ อะไร อุ้ย ตกใจหมดโห ดีนะที่แบบดาวนี้มัน แม่ผมว่าไม่ดีอะ อย่างน้อยต้องมีความน่ากลัวนิดนึง <laughs> ความน่ากลัวในที่นี้หมายถึง เพชร แป๊บ อย่าเพิ่ง สำรวจทางให้ อันนี้ก่อน ให้เคลียร์ก่อน โอเค เคลียร์ละ ซิลิคอน เชดเด้ โอเค เจอพอดี วิ่งได้หนึ่งอัน เออ มีต่ออีกเหรอ พอแล้วมั้ง สองอัน ฮัลโหล มีโอกาสเจอเพชรนะเนี่ย มีอิริเดียมด้วย นี่ไง อุ้ย เจอเพชรสองที่เลยว้า เก็บซะ ไดมอนด์ อ้าว ผมได้เหล็กมาตอนไหนวะ ไอชิมิดเหล็ก ฮะ <laughs> ตอนไหนวะ งง โอเค ห้ามตกลาวานะจ๊ะ โอเค ได้6ก้อน โอเค ใต้ลาวามีอะไรไหม ไม่มี <laughs> มีแร่ทิน แร่ดีบุก มีถ่านแมวอะ ไม่ แร่ทินต้องจำเป็นนะ ขุดแร่แป๊บหนึ่ง คืออยู่บนดาวนี้ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้ที่ขุดเหล็กก็ได้นะ เพราะว่าผมตั้ง ไอ้บล็อกพวกเนี้ยให้ขุดได้เฉพาะ เลเวล0ขึ้นไปนะ ก็คือได้ตั้งแต่ที่ขุดไม้อะ แต่คงไม่มีใครใช้หรอก นะ คือขี้เกียจมานั่งตั้งเลยค่อยไปตั้งใน 1.8 เอาแล้วกัน ไปปรับ balance 1.8 เอาดีกว่า แร่นี้นะ เอาไว้ทำเครื่องแยกขนมนะ หรือว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Candy Extractor นะ เพิ่มเองลืมเอง <laughs> เป็นส่วนผสมนะ ก็ อุ๊ย โดนไหมโทษนะ เนี่ย ก็เอาไป craft นี้ เอา Candy Block เอาอะไรก็ได้มานะ ก็จะได้มา อันนี้ก็ไปทำเป็น เนี่ย เป็นฟิลนะ โอเค <coughs> ขอขุดแร่แป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเยอะมากนะ เยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไง เป็นกลายเป็นศูนย์รวมอะไรก็ไม่รู้ เพียบเลย ไอ้ยา เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง เผลอขุดบล็อกด้านล่างใต้เท้าตัวเอง ตกลาวาตาย <laughs> หมายถึงว่าเล่นในเลทเพลย์นั่นแหละ เพชรตรงนี้ ปักไฟก่อนนะ ไม่อยากเดินเข้าไปเลย มันน่ากลัวมาก <laughs> กลัวอะไรขนาดนั้น ระแวง ไม่อยากให้เพชรตกลาวา เป็นมาหลายรอบแล้ว โอเค มีแค่นี้นะ อย่าหลอกตากันนะ แน่ ไม่ได้แดก อุ้ย ดิน ตกใจ โอเค ได้มาเท่าไหร่เนี่ย 10 เม็ดก็ยังดีนะ ว้าว ไอ้ ไอ้ มาปวดท้องอะไร <laughs> ตอนกำลังถ่ายคลิปเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวค่อยจบแล้วกันนะ อุ้ย เจอทองพอดี Yes thank you โอเค เดี๋ยวก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับไอ้ Test Mod Survival นะ ของ Fronos นะ ไอ้ปวดท้อง มันปวดอะไรตอนนี้ <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ คือผมกินนมรสกล้วยไปเมื่อกี้แหละ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแหละ โฟร์โมสนะ ทำกูปวดท้องตลอดเลย ไอ้ โอเคนะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับ Test Mod Survival นะ ก็มาต่อกัน part หน้านะกัน ก็ชอบก็คอมเมนต์กันด้วยนะ โอเคก็ ไปขี้แป๊บหนึ่งละ มันปวดท้องมากตอนนี้ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม